สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับเปรียบเทียบ สี่ จังหวะ สอง ค่ายค่ายดังให้พี่ๆได้พิจารณากันนะครับสีเขียวซ้ายมือท่านผู้ชมคือ มากีต้า เอ็ม อี เอ็ม สี่สองเจ็ด เบนซิน สี่ จังหวะ ยี่สิบห้า ซีซี ขวามือสีแดง ฮอนด้า จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เบนซินสองเอ้ยสี่จังหวะ ยี่สิบห้า ซีซี เหมือนกันนะครับน้ำหนักอยู่ในเวทใกล้ๆกันอยู่ที่เมื่อรวมของเหลวและใบมีดแล้วจะอยู่ประมาณสักห้า ห้ากิโลแปดขีด ห้าจุดแปด กิโลกรัมนี่คือ อ่าเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะที่เบาที่สุดแล้วนะครับ จี เอ็กซ์ ถ้ามาจากญี่ปุ่นน่ะ จะเบากว่า จี เอ็กซ์ ในไทยเนื่องจากหางเขาจะเล็กกว่านะครับก็คือ ห้าจุดแปด กิโลกรัมแต่ถ้าเป็นหางในบ้านเราจะมีน้ำหนักมากขึ้นกว่านี้นั่นเองนะครับ เป็นลานดึงสตาร์ทเบาทั้งคู่ กลไกการทำงานกดวาล์วสองตัวนี้ต่างกัน มากีต้าเป็นลักษณะก้านกระทุ้งก็คือจะเป็นเหล็กแท่งสองแท่ง ก้านกระทุ้งนะครับไปกระทุ้งวาล์วส่วน ตัว Honda เนี่ยจะใช้สายพานขับเพลาลูกเบี้ยวด้านบนนะครับเสียงก็จะแตกต่างกันหมายถึงว่าเสียงเสียงเครื่องยนต์นะส่วนเสียงท่อก็จะนุ่มๆคล้ายๆกัน มาดูรายละเอียดมากีต้าก่อนเบื้องต้นนะครับนี่ นะครับมากีต้าตัวนี้ราคาขายเท่ากันนะสี่เอา สี่พันห้าร้อย รวมส่งนะครับ เอ็ม อี เอ็ม สี่สองเจ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งแบบค้างเปลี่ยนเป็นบีบปล่อยได้ไหมได้นะครับ นะครับนี่มากีต้าส่วนตัวนู้นก็จะเป็นคันเร่งแบบสอง step แบบสอง step อย่างนี้นี่เรียกรอบอันนี้ตัดหญ้าปกติพอเจอหญ้าหนาก็เรียกรอบเอานี่ Honda นะครับ อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับราคาเท่ากันนะ สี่พันห้าร้อย รวมส่งทั้งคู่นะครับ ชอบแบรนด์ไหนเล่นแบรนด์นั้นอ่ะฟังมากีต้าก่อนจำเสียงดีๆนะ โอเคดับเครื่องยนต์ อ่ามาฟัง Honda ครับ ฟัง Honda ดูครับ เปิดสวิตช์ครับ สตาร์ทเบาทั้งคู่นะฮะ เร่งเลย คิดว่าน้ำมันน้อย นะเห็นไหมฮะถ้าในกรณีลักษณะเดินเบาพี่ฟังใกล้ๆนะ เห็นไหม Honda จะมีเสียงดังกว่านิดนึง แต่เขาได้เปรียบเรื่องของอะไหล่เยอะกว่า อะไหล่มีรองรับที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะพี่หัวดับเครื่องก่อน ทีนี้มาฟังตัวเดินเบาตัวนี้อีกทีนึงครับเอาสตาร์ทเดินเบาเลยนะ เห็นไหม มากีต้าจะนิ่มกว่า เสียงเครื่องยนต์นะ มันจะไม่มีเสียงเคกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้พังนะฮะก็คือมันเป็นอย่างนี้เขาไม่ได้พัง อ่าชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นนะฮะ สี่พันห้าร้อย ทั้งคู่ นะครับใครชอบก็มีประกันให้หนึ่งร้อยยี่สิบวันและดูแลท่านตลอดอายุการใช้งานตัว ฮอนด้า มีอะไหล่รองรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน มากีต้า มีสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นะครับ นอกเหนือจากนี้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือวาวุ่นวาวุ่นต้องหามือสองใส่นะครับอ่า เปรียบเทียบให้เห็นแล้วนะครับ มันน่าจะง่ายต่อการตัดสินใจของพี่ๆสวัสดีครับ